พี่ครับรีวิวเรือดำน้ำให้ดูหน่อย อ่า ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วย ไม่เอาอะไรเอาเรือดำน้ำได้ได้เลยเอาละสวัสดีคุณผู้ชมผมคือดรเอนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษานะ <laughs> ดูหน้าฉันสิก่อนเฮ้ยนี่ฉันคิดดีหรือยังเนี่ยที่ขโมยเรือดำน้ำลงมาเนี่ย
ฉันว่ามันน่าจะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรือดำน้ำมันมีหลายคำ
หลายคำ <laughs> ตุ้ยหลายลำแล้วเราจะเอาเรือดำน้ำมายังไงเนี่ย
ฉันมีวิธีฉันเอามาให้แกแล้วไง
ก็นั่นไงเอ้ย ไหนวะ นั่นน่ะไอหัวโล้น <laughs> ก็บอกไปทางนู้นดิทางไหนวะ โอ้อะไรเนี่ย ไอ้เจมส์เอามาอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกัน นี่มันเรือดำน้ำ
So rude.
บูพอเออนี่มันเรือดำน้ำแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้ามันทำ มันทำไมเป็นแท่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่นะเจมส์เอามายังไงเนี่ยฮะ
ฉันก็เออ เออไป ขโมยลุงมาน่ะลุงแกบอกว่าให้ยืม
ไหนว่า ไหนว่าขโมยมาทำไมยืม
อ๋อฉันยืมเพื่อนมาลุงเป็นเพื่อนของฉันเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอทำไมป้ามีสองคนล่ะ
แฟนกูไอ้สัส
อ๋ออ๋อโอเคโอเคป้าอืมแล้วมันขึ้นยังไงอะ ป้า
Hello, blind asshole.
บ่นนะบ่นนะเจ๊อย่าบ่นนะ
No fucking way!
fucking พ่อมึงอะเห็นไหมเจ๊กูหล่นด้วยเลย อย่าลงมาเจ๊ กูขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ให้เปิดประตูให้หน่อยเฮ้ย ไม่เป็นไรกูมีวิชาหายตัว ไปแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยมาครับเจ๊ เดี๋ยวเจ๊ทำไมอยู่อย่างนั้นวะน่ะ เออเฮ้ยเจ๊ไปละเอา เจ๊ตายเอาละอุ้ย โอ้พระเจ้าโอเคทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเรือดำน้ำตามที่น้องๆต้องการนี่ก็คือเรือดำน้ำของเรานะทุกคนโอ้ไม่โคตรใหญ่เลยดูดิเฮ้เราอยู่ โอ้ยจะตกจะตก วิมันเรือดำน้ำ เอ้ยจะเป็นยังไงถ้าเราเอาเรือดำน้ำมา เทิร์นกันสองลำเอ้ยผมว่ามันน่าจะที่อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันไม่เหมาะว่ะมันวางไม่ได้เว้ยเฮ้ยตรงนี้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 นี่โอเคตรงนี้แหละเอาลงนิดนึง บ้ามันช่างเหมาะเจาะอุ๊ย อ้าว <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้ยเอา โอ้ย เออ มันหลังคานี่แหละที่มันเหมาะสมเดี๋ยว <laughs> มันกิ้งลงแล้ว เดี๋ยว โอ้โห เอา กูอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงไหนดีวะที่มันจะตั้งได้เออตรงนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว นี่ฉันจะเอาเรือดำน้ำไปตั้งไว้ตรงนู้นดีกว่าใช่เราจะเอาเรือดำน้ำมาตั้งไว้ตรงนี้แหละคุณผู้ชม มันเหมาะสมที่สุดแล้วโอ้โหฉันเป็นผู้ใช้สแตนนั่นเนี่ย <laughs> นี่เป็นไงหยุดเวลาได้ด้วยเจ๊ slow motion ตรงตรงเอ้ยตรงเป๊ะนี่แหละที่ต้องการ เอาเอา นี่เรือดำน้ำลุง เรือดำน้ำลุงแถวบ้านเป็นไงเจ๋งปะล่ะเอาไอ้น้องแข่งเปล่าโอนเอ็น มันโอนเอ็น มันโอนเอ็นเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะเออเออตายตายกูแล้วจ้าโอ้โหนี่มันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห นี่มันอะไรอะก้อนเมฆอะ นี่ฉันอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้พระเจ้าฉันอยู่ไหนเนี่ยเอ้าฉันอยู่บนอากาศโอ้ ตูม เจ็ดลงน้ำพอดีเลยโคตรเท่ ยีดมาว่ะ ชีอภินิหาร อภินิหารเรือดำน้ำ โอ้โหใหญ่เลยดิดิโอ้โหดำปี้เลยทุกคน ชีดมีไฟมีไฟ เอาเอาเอากูออกทำไมล่ะนี่เฮ้ย เอา เอา อะไร ฮะ ฮะ เดี๋ยวกูทำไมมาโผล่ตรงนี้วะเนี่ยเอ้า แล้วเรือกูหายไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้วเรือลุง โอ้ โห พร้อมจอดเทียบท่าแล้วค่ะ อู้อู้อู้ ตูม โอ้โหติดเลยสามดาว โหนี่มันค่ายทหารนี่หว่าชิบหายแล้ว อุ้ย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  โอ้โหระเบิดเลยนี่มาสิ จีเรือดำน้ำลุง ได้ยินข่าวว่าเรือดำน้ำลุงยิง missile ได้ด้วยนะทุกคนดูดูดู ฟิว มาสิมาสิพร้อมยิงมาดิมาดิ ยิงมันยิงมันลุงยิงมัน ยิงใครวะ มาแล้วมาแล้ว มาสิมาสิ โอ้โหปืนเพียบ เอาปะล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกชิบหายแล้วตก พัดตกจากเรือลุง เฮ้ยอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล เออมาว่ามาว่ายิงมาเลย สวยเจ๊สวย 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 อะไรอะไรเอายังไม่ตายเหรอ สวยสวยเจ๊ ไปตายซะเจ๊โอ้โหเจ๊ไม่เป็นไรเลยวะ ตุ้ม headshot ตุ้ม ใครยิง อยู่นิ่งๆสิ เรียบร้อย headshot ตูม เย็ด เย็ดเรือลุงเรือเรือลุงแต๋วโคตรเท่อะดูดิ โหมีมีป้าด้วย ดูดูเรือลุงแต๋วเย็ดโคตรเท่ด้วย โอ้ headshot อ่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไหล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  โอ้โหเจเอาปลามาเย็ดเย็ดมาว่ามาว่า ตูม headshot เฮ็ดรถ เย็ดเย็ดโคตรเท่เป็นไงกดไรเดอร์วะนี่ กดไรเดอร์วะนี่ เรียอะไร มันเครื่องบินอะไรวะ อู้อู้เครื่องบินอะไรวะเนี่ย ไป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  ไปสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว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 มาถอยหลังครับ ออกสิเจ๊ปิ้วไปไปไป ไปแล้วจ้า อ้าว ไปไปไป ไปเออเออ อุ้ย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 อ่ามาว่ะมาว่ะไอ้บินได้แล้วยูฮู เจี๊ยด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 ไอ้พ่นว่ะ เจี๊ยด เย้ไปแล้วจ้า อ่าเดี๋ยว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  ไปแล้วจ้า ฮู้ ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต่ำลงต่ำลงเลยนั่นน่ะ โอ้โห เออ โอ้โหแต่กูไม่เป็นไรเลยนะล่ะ กูคิดว่ากวนไรเดอร์ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเออแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยเออคอมเมนต์มานะ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็มาแบบเกรียนๆให้ดูเฉยๆนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้เนี่ย ขอตัวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ